นี่วันนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะเราจะพามากิน มาดูยำแหนมยำแหนมร้านนี้เขาบอกยำแหนมร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูกันนะแล้วก็มียำสารพัดยำเลยนะครับนะ นี่เดี๋ยวมาดูยำแหนมยำแหนม ยำแหนมชุดหนึ่งครับ นี่มาดูยำแหนมกัน นี่ยำแหนม ชุดเท่าไหร่ครับยำแหนม
50ค่ะ
ฮะ
50ค่ะ
50 บาท
จ้า
โอ้ยำกันสดๆแบบนี้สดๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเอาแบบนี้50 บาท
ใช่ค่ะ
นี่น่ากินไหม นี่มะม่วงซอยกันแบบสดๆเลย นี่ โอ้50 บาทล้นกระมัง ล้นชามดูดิทุกคนนี่โอ้50 บาท ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะ ก็ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะตอนนี้มียำข้าวยำแหนมขาย ใช่ไหมเขาเรียกข้าวยำแหนมไหม
ใช่ค่ะข้าวยำแหนม
นี่แบบนี้เลยโอ้น่ากินมาก นี่50 บาทล้น กล่องแบบนี้เลย นะแล้วก็จะมียำ ต่างสารพัดยำเลยทุกคน นะนี่ ก็เมนูหลากหลายมากมายนะครับนะ นี่ เริ่มต้นแค่70 บาทนะราคาเริ่มต้นนะครับนะ
อยู่นี่เนาะ
นี่ลูกค้า รับยำแหนมไปแล้ว เดี๋ยวมาดูยำมาม่า หมูสับ ไม่ใส่พริกเหรอ
ไม่พริกค่ะ
ไม่พริกนะครับนะ ดูยำมาม่าหมูสับไม่พริก นะ อยากกินรสชาติไหนนี่ต้องแบบนี้เลยป้ายร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์แบบนี้เลยนะครับนะ นี่ แล้วก็ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะบนตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี เป็นหนึ่งร้านนี้ที่เราชอบกินรสชาติน้ำยำนะ ฝีมือรสจัดจ้าน นี่ น้ำตาลมะนาวน้ำปลา ผงนัว
ไม่พริกไม่ผัก
ไม่พริกไม่ผัก <laughs> แบบ baby baby เด็กๆกินกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะมีหมูสับ เขาสั่งมาว่าหมูสับไม่พริก
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะใส่ไส้กรอก
ใส่ไส้กรอก นี่ นะใครมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งร้านนะ นี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง นี่อันนี้จะเป็นแหนมนะแหนมอันนี้แหนมทำเองป่ะ
ทำแหนมมาทำเองค่ะ
ฮะ
แหนมมาทำเองค่ะ
ทำเองใช่ไหม อ๋ออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ข้าว
ข้าว
คลุก
คลุกอันนี้ทำเอง
ค่ะ
นะ แล้วก็มีแหนมอย่างนี้นะครับนะเป็นชุดแหนมชุดละ50 บาทแนะนำอยากให้ลองชิมดูนะ นี่น่ากินมากนะ นี่อันนี้เป็นยำมาม่าโอ้โหครึ่งกะละมัง กะละมังนี้อะไรอ่ะ
อันนี้80 บาทค่ะ
เอาทำไม80อ่ะ
สองก้อนค่ะ
อ๋อมาม่า2 ก้อน นี่โอ้น่ากินมากทุกคน อันนี้ของลูกค้าทานที่ร้านนะครับ80 บาท ดูนี่โอ้น่ากินมาก นะ อ่ะ ใครมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้าน เปิ้ลยำแซ่บเวอร์แบบนี้นะโอเคลองมากินกันดูยำแหนมแซ่บมากโอเค